สวัสดีค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือการช่วยเหลือในเรื่องของมนุษยธรรมค่ะวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักอีกหนึ่งบุคคลท่านหนึ่งค่ะนั่นก็คือเปาะจูนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ได้ให้ที่อยู่อาศัยในกลุ่มของโอลังอัสลีค่ะกลุ่มโอลังอัสลีนั้นคืออะไรนะคะติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขในวันนี้ค่ะ
หลายคนมักจะเข้าใจผิดและเรียกพวกเขาว่าซาไก แต่บอกเลยว่าคำว่าซาไกคือคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม เพราะคำที่ถูกต้องคือกลุ่มโอลังอัสลี โอลังอัสลีคือชื่อที่เรียกเป็นการให้เกียรติของพวกเขามากที่สุด ซึ่งมีความหมายว่าคนพื้นเมืองดั้งเดิม ที่สะท้อนถึงความเป็นมาของชนพื้นเมืองที่มีมานานนับพันปี ในฐานะคนกลุ่มแรกที่อพยพไปยังคาบสมุทรมาลายู และเป็นบรรพบุรุษของชาวมาลายู นับเป็นความโชคดีที่วันนี้เราได้เดินทางมาสัมผัสและได้เห็นถึงวิถีชีวิตของกลุ่มโอรังอัสลี ในพื้นที่บ้านไอกาวะ ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบ ชีวิต มีทั้งเด็ก ผู้หญิง ผู้ชาย และคนชรา โดยหัวหน้ากลุ่มโอรังอัสลีคือนากอ ชายผู้ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว และดูแลครอบครัวโอรังอัสลี ซึ่งแต่เดิมนั้นโอลังอัสลีได้ใช้ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่ปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติได้ถูกทำลายลง ทำให้ความเป็นอยู่ที่ลำบากมากขึ้น กลุ่มโอลังอัสลีก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองและปรับตัว โดยการอพยพลงมาสู่พื้นราบ เพื่อหางานทำ แลกเป็นเงินตรา หรือสิ่งของอื่นๆแทน ซึ่งชาวบ้านที่คอยให้ความช่วยเหลือของครอบครัวนากอก็คือปะจู ชายเจ้าของพื้นที่ที่ให้กลุ่มโอลังอัสลีของนากอได้สร้างอายะ อายะเป็นภาษาของโอรังอัสลี ที่แปลว่าบ้าน และให้ช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ถางป่า ถางสวนยางพารา ตัดยางพารา เพื่อเป็นการแลกข้าวสาร อาหารแห้ง และที่อยู่อาศัย เป็นมิตรไมตรีที่เกิดขึ้นของคนแปลกหน้า แต่ความเอื้ออาทรนั้นกลับกลายเป็นมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ จนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่มีปะจูเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดูแลกลุ่มโอลังอัสลีกลุ่มนี้อีกที
ลงสิบห้าคนลงมาของานทางขอขออะไรทำป่า เราก็ <laughs> ไม่เคยเหมือนกันเลยว่ากับวันนี้กลัวเหมือนกัน
ลงไปหาที่ไหนคะ
ที่บ้านครับ อ่าตกใจเหมือนกันเลยไม่เคย พูดตรงๆเลยนั่นแหละมีงานทำไหม ว่ามีจะจ้างทำป่าทางอะไรไหม แล้วก็ แกขอข้าว <laughs> แกหิวข้าว ก็
ลงมากี่คนนะคะตอนนั้น
ประมาณสิบห้าคนพวกผู้ชาย <laughs> อยู่ที่นี่ ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้แบบว่า เราหางานให้ได้ซื้อข้าวสารตลอดเลยนั่นแหละ ตอนนี้ก็ถ้าว่าหน้าแล้งนี่ตัดยาง ของเราครับ ก็แบ่งซ้อมแบบชาวบ้านทั่วไป <laughs> เดี๋ยวนี้คุกคลีแบบว่าเหมือนชาวบ้านทั่วทั่วไปเลย มีอะไรหาปลาหาอะไรเราส่วนมากก็ตัง ไปหาปลาด้วยนั่นแหละเอา เอาปลาเอาปลากลับไปกินที่บ้านเรา <laughs> เขาเป็นอัสลีเราเป็นชาวบ้านนะแต่ว่า นิสัยอะไรนี่เข้ากันได้พวกนี้นี่มันพูดส่วนมากก็ตรงๆเลยแกเจ้าตรงๆมีอะไรก็บอกตรงๆแบบนั้นนะครับก็ส่วนมากแกขอความไปอยู่เลย แกจะให้อยู่แบบว่าในป่านี่ของกินของเดี๋ยวนี้หายากอะ นั่นแหละที่เขาลงมาหา งานแถวบางๆเลยนี่นะเพราะว่าจะให้ได้ซื้อข้าวสารซื้ออะไรแบบนี้เหรอ ไม่มีไม่มีศาสนา ส่วนมากนะเมื่อก่อนนั้น ถ้าว่าตายที่นี่นะมันย้ายเลยมันไม่อยู่เลยนางที่นี่อ่าแบบนั้นเลย
แล้วเขาก็ปล่อยให้อยู่อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เขาไปฝัง
อ่าเดี๋ยวนี้
คือเรามาสอน
แบบว่ามันอยู่กับเราเลย
อืมอืม
ถ้าว่าตายนั้นเราก็กลัวเหมือนกันใช่ไหม เราเราให้ให้ให้ฝังครับมีเราทางกูโบขลานนะ ประมาณห้าคนนั้นอยู่กับเรานี่ตายพวกแก่ๆนะ อ่าเราเราไปด้วยเลยไปสอนแบบนั้นแบบนั้น อ่า
นอกจากการดูแลของปะจูแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านที่คอยให้การช่วยเหลือโอรังอัสลี อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านที่คอยดูแลและประสานเมื่อเกิดการเจ็บป่วยและการท่องเที่ยวของชุมชนที่ต้องการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนแต่จะทำอย่างไรให้การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นไม่ได้ไปรบกวนหรือสร้างปัญหาให้กับกลุ่มโอรังอัสลีหรือวิถีชีวิตที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป
ครับก็เนื่องเนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยทางผมแล้วก็ทีมงานเราทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ทีนี้พอทางชุมชนบ้านบุยงเขาเริ่มทำการท่องเที่ยวมาประมาณสองเดือน ทางกลุ่มชุมชนเขาก็ว่าเอ๊ะ ทางชวนนะฮะชวนผมกับทีมงานให้ลงมาให้ลงมาดูมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกัน นะครับว่าถ้าเขาจะทำเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเขาจะทำยังไง ทางผมแล้วก็ทีมงานก็เลยลงมาดูว่าของชุมชนบ้านบุยงที่ทำการท่องเที่ยวที่ดูทะเลหมอก มาดูหมู่บ้านชุมชนของโอรังอัสลี เราจะทำยังไงที่จะทำให้การท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชนเดิมที่เขามีอยู่ ผมไม่อยากให้ ชุมชนของโอรังอัสลีเนี่ยพอมีการท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว ทำให้ ชุมชนเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเขาใช้ชีวิตโดยที่รอให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ผมอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตตามปกติ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเข้ามาด้วยความเคารพ เคารพในวิถีชีวิตเคารพในตัวตนของโอรังอัสลี และชุมชนโอรังอัสลีเองก็จะมีความภาคภูมิใจในชุมชน ซึ่งสิ่งที่โอรังอัสลีเขามีวิถีชีวิตเขามีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเช่น การใช้ลูกดอกนะครับการเป่าลูกดอกแบบดั้งเดิมใช้ไม้ยังไงใช้เป่าอย่างไรซึ่งก็ทำเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ได้ รวมทั้งในเรื่องของภูมิปัญญาดั้งเดิมของโอรังอัสลีเรื่องของสมุนไพรทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่องพืชผักที่อยู่อาหารการกินพวกนี้ นะครับเราก็พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัส กับประสบการณ์ตรงในชุมชนโอรังอัสลีที่นี่ครับ จริงๆแล้วโอรังอัสลีเป็นชุมชนเป็นคนดั้งเดิมของพื้นที่นะครับเพราะอย่างโอรังอัสลีเนี่ยประกอบด้วยคำสองคำซึ่ง เราอาจจะรู้กันอยู่แล้วฮะว่าโอรังก็แปลว่าแปลว่าคน อัสลีแปลว่าดั้งเดิมที่เดิมเพราะนั้นโอรังอัสลีก็คือคนดั้งเดิมที่มีชีวิตอยู่ที่แหลมมลายูแห่งนี้ครับตั้งแต่เดิมอยู่แล้วอ๋อในบนเขาเนี่ยก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ประมาณร้อยกว่าคนร้อยห้าสิบคนซึ่งก็เป็นเครือข่ายเครือญาติกันใช่ครับเพราะปกติแล้วชาวโอรังอัสลีเนี่ยจะมีนิสัย ขี้อายจะขี้อายจะกลัวคนแปลกหน้าจะไม่ค่อยเข้ามา เราก็ต้องเข้ามาทำความคุ้นเคยกับเขามาพูดคุย ว่าการเวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามามาเยี่ยมมาเยือนมาสัมผัสมาเรียนรู้ทางทางเขาทางพวกเขาเนี่ย จะขัดข้องจะรู้สึกลำบากใจไหมแต่เท่าที่เรามาดูกันวันนี้จะเห็นว่า ชาวพี่น้องอัสลีก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะเขาก็ยินดีที่มีคนนอกพื้นที่เข้ามาหาเขามาเยี่ยมมาเยียนเขามาเรียนรู้วิถีชีวิตของเขา ผมว่าปัญหาแรกในเรื่องของถ้าเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องของภาครัฐที่ต้องที่ต้องมาดูเพราะว่าพออยู่เป็นเขาเป็นพลเมืองดั้งเดิมในพื้นที่แต่ในการขอบัตรประชาชนเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันจะมีระเบียบกฎหมายหลายอย่างที่ยุ่งยากพอไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน เรื่องต่างๆสิทธิพื้นฐานของพลเมืองอย่างเช่นเรื่องการศึกษา หรือแม้แต่เรื่องสาธารณสุขซึ่งจริงๆตอนนี้ที่ต้องขอขอบคุณท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ได้ไปประสานกับทางอนามัยนะครับทางสาธารณสุขอำเภอว่าให้ทางชุมของกลุ่มอัลสลีเนี่ยเข้าไปได้รับการรักษาที่ไม่ต้องเสียเงิน แต่สิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากได้เรื่องของให้ลูกเขาได้เรียนหนังสือนะครับจะได้เรียนรู้ภาษาไทยเรียนรู้เพราะการศึกษามันจะทำให้ชีวิตคนสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นได้ เบื้องต้นก่อนที่จะเข้ามาในชุมชนไหนก็ตามนะฮะเราต้องทำความเข้าใจ ที่จะเข้าไปสัมผัสโดยความเคารพก่อน ต้องรู้ว่าการเรียกโอรังอัสลีว่าซาไกเนี่ยมันไม่สุภาพมันเหมือนเราไปเรียกคนจีนว่าเจ๊ก เรียกคน ไทยมุสลิมว่าแขก นะฮะเราต้องเรียกเขาให้ถูกต้องเพราะเขาก็เรียกตัวเขาเองว่าเป็นอัสรีหรือโอรังอัสรี เวลาเรามาเราก็ต้องมาดูว่าเข้ามาเราก็ไม่ไปรบกวนวิถีชีวิตอะไรเขามากมาย นะฮะเขามีเรามาเพื่อดูมาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เราไม่ได้มาเพื่อไปรบกวนวิถีชีวิตเขา นั่นแหละฮะในสิ่งที่นักท่องเที่ยว เตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่จะเข้ามา สัมผัสวิถีชีวิตของอัสลี รู้สึกดีใจครับ มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยที่ไม่ได้แบ่งเขาแบ่งเรานะครับไม่ได้มองว่าอัสลีเป็น เป็นคนแปลกถิ่นแต่ว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในชุมชนจากการพูดคุยกับคนในชุมชนทางชุมชนเขาก็ยินดีเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับทางอัสลีอัสลีก็มาในการในเรื่องของการช่วยเหลือกันระหว่างชุมชนกับทางอัสลี ครับ
เมื่อก่อนอยู่ไอราตานู่นผมออกมาที่นี่เมื่อก่อนผมหาทำงานแบบนี้ หาของกินอะไรของข้าวสารของอะไรอะไรนะแบบนั้นเมื่อก่อน
แล้วมาอยู่ที่ของใครนี่ตรงนี้ ชื่อ
ก็กองก็ปะจูนี่
อ๋อ มามาอยู่กี่ปีแล้วคะ
แบบว่าเจ็ดเจ็ดปีแล้วมาอยู่ที่นี่เจ็ดปี
ปี แล้วตอนนี้พอมาอยู่ที่นี่เจ็ดปีทำอะไรบ้าง
หมดตอง
อ่าผม ตัดยางอะไรทำงานแต่เวลาจะตกจะตกมากกับผมทำงาน
อืม
แบบแบบนี้ก็ ตัดยางไง
ตัดยางตัดทุกวันไหม
อืม ทุกวัน
ทุกวันเลยแล้วพอตัดเสร็จ
อืม
แลกกับอะไรแลกกับข้าวสารเปล่า
เออ
แบนสองแบนสอง
แบบ
อ๋อคือได้ทั้งเงิน
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้สมาชิกนี่อยู่กันกี่ครอบครัว
Berapa nak semua?
Ya semua puak sama sekali budak.
อ่า
Eh.
ครอบครัวนี่สามครอบครัว
อ๋ออยู่สามครอบครัว
อ่า
แล้วแล้วนาก็หน้าที่หลักๆเลยคือเราทำอะไร ของกลุ่ม ทำอะไร หน้าที่หลักๆ ไปหาอาหาร
หางานหาอะไรหาหาอาหารอะไร
หรือว่ายังไง หรือว่าดูแลสาวๆ <laughs> ดูแลสาวๆแน่เลยไม่บอก
การเวลาเปลี่ยนเข้าสู่ยุคปัจจุบัน เราได้เห็นภาพของชนเผ่าโอลังอัสลี สวมเสื้อผ้ากันทุกคน ผู้หญิงก็รักสวยรักงาม ทาปากแดงสดใส เช่นเดียวกันกับกลุ่มโอรังอัสลีที่บ้านนากอหมู่ที่เก้า ตำบลอายเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา อีกหนึ่งกลุ่มที่อาศัยทับหรือบ้านพักชั่วคราว เมื่อทางอัสลีลงมาจากป่า เพื่อมาหาอาหาร อาหารแห้ง ให้กับสมาชิกที่รออยู่ที่ป่า ชนเผ่าอัสลีที่บ้านนากอ ตำบลอายเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ก็เช่นเดียวกันค่ะ กับกลุ่มโอรังอัสลีในพื้นที่ของอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อออกจากป่าเพื่อมาหาอาหารและช่วยทำสวน ความไว้วางใจของเจ้าของสวน จึงได้สร้างทัพ เพื่อลงมาหาเสบียง ก็จะช่วยกันถางป่า ใส่ปุ๋ยในสวน ซึ่งกลุ่มโอรังอัสลีกลุ่มนี้จะออกมาอาศัยประมาณ สองถึงสาม วัน เมื่อได้เสบียง เช่น ยาเส้น ข้าวสาร พวกเขาก็จะเดินทางกลับเข้าป่าลึก ชนเผ่าอัสลียังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แบบดั้งเดิม ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก ไม่มีไฟฟ้า แต่สามารถดำรงชีวิตในแบบของพวกเขาได้อย่างมีความสุข ที่ทับที่เราเห็นอยู่นี้ ก็มีลักษณะคล้ายกับทับของจริง ที่ชาวอัสลีอาศัยอยู่ในป่าลึก ส่วนการหาอาหารในป่าลึก ก็จะใช้กระบอกตุด อาวุธประจำกายของชุมชนเผ่าอัสลี ที่ผู้ชายทุกคนต้องมีติดตัว ใช้เป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ และเป็นอาวุธป้องกันตัว
ชนเผ่าอัสลีที่นี่มันมัน เดิมมันก็คือ อ่ามีอยู่ทั้งหมดถ้าว่าชุดใหญ่ๆฮะที่เป็นกลุ่มจริงๆก็คือ ที่นี่ที่นากอ หนึ่งหนึ่งกลุ่มแล้วก็ที่ปากคลองฮาลาแถวปากคลองฮาลาก็มีอีกชุดอีกกลุ่มหนึ่ง อ่าแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือมีประมาณสิบกว่าคนอยู่ที่ไอบาเซนะครับ ครับรวมประมาณเป็นร้อยร้อยกว่าคนนะครับอยู่ เอ่อที่ลงมาแถวนี้ส่วนใหญ่ก็หนึ่งเพื่อหาเสบียงพวกใบจากยาเส้นอะไรพวกนี้พวกยาเส้นหลักๆก็คือยาเส้นแล้วก็พักหลังนี้เริ่มหา ไอ้พวกข้าวสารว่าพวกอาหารพวกนี้เป็นเสบียงเข้าไปข้างใน อย่างรายได้จากแถวนี้ก็ก็หนึ่ง หลักๆก็คือถ้าว่ามาอยู่ปักหลักอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้ก็จะรับจ้างทางสวนทางพวกนี้รับจ้างทำใส่ปุ๋ยบ้างครับส่วนใหญ่จะรับจ้างแต่วิถีชีวิตนี่ก็คือยังคงเหมือนเดิมก็คือเขาพระเอกในป่าอยู่แล้วคือเขาอยู่ตามภาษาเขาก็อยู่ในป่าเมื่อเขาต้องการอะไรเขาก็มาหา แต่ว่า ในการที่เข้ามาก็มาหา คนที่เขาไว้ใจอ่ะง่ายๆชุดนี้คือถ้าว่า เขาไว้ใจเขา พึ่งพาได้เขาก็จะมามาตลอดครับคือ ถ้าว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยถามว่ามาได้ไหมจริงๆก็อยากจะให้มากันทุกคนนะแต่ว่าหนึ่งก่อนที่จะมานั่นนะ คือ ถามตัวเองไว้ก่อนนะถามถามตัวนักท่องเที่ยวเองดีกว่าว่ามามาทำไม มาเพื่ออะไร คือจริงๆเราก็เขาก็คือคนเหมือนเราอะนะ แล้วส่วนใหญ่แล้วมาเพราะเท่าที่สังเกตเรามาเพื่อ ถ่ายรูปถ่ายรูปหัวเราะเยาะเฮ้ยมึงไม่เหมือนกูมึงตัวประหลาดประมาณนั้นถ้าว่าอย่างนั้นขออย่าไม่เป็นไปดูรูปหรือว่าดูวิดีโอดีกว่าครับถ้าว่าอย่างนั้นนะคือเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เรื่องความรู้สึกของเขา บางทีเขาก็เขาอายครับเขาอายเพราะว่า ประสบการณ์ก็เคยถามชุดที่อยู่ที่ทานโตก่อนว่าทำไมชุดที่อยู่ทานโตนี่คือหายไปหมด ไม่ไม่ไม่ ไม่มีใครสักคนตอนนี้คือมีไม่กี่คน เขาตอบสวนแบบ ทำให้ผมอึ้งหน้าอะไรเงี้ยว่ากูไม่ใช่ลิงอ่ะ คือคำตอบว่ากูไม่ใช่ลิงก็ว่า ไอ้คำนี้คือส่วนใหญ่เรา ส่งเสริมว่าเราเลี้ยง ประมาณว่าให้ให้นักท่องเที่ยวมาดูมาดูเฮ้ยมาดูเหมือนกับเขาอยู่ใน เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ในกรงหรืออะไรให้มาดูอย่างนั้น ก็ก็ ถ้าว่ามาอย่างนั้นก็อย่ามาดีกว่าครับผมบอกอย่างนั้น
แต่ถ้ามาเพื่อที่จะสัมผัสวิถีชีวิตแลกเปลี่ยนอะไรมามา
อ่านั้นนะสัมผัสวิถีชีวิตมาเรียนรู้มาอะไรก็คือโอเคครับมาได้มาได้ครับ ยินดียินดีครับ <laughs> ครับผม
และนี่คือประวัติศาสตร์ของชายแดนใต้ ซึ่งมีความหลากหลาย และมีประวัติศาสตร์ของพื้นที่มายาวนาน แม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กๆ แม้จะเป็นคนที่มีความแตกต่างในวิถี แต่หากทุกคนเปิดใจกว้าง เรียนรู้ และยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่เอาเปรียบต่อกัน เชื่อว่าปัญหาต่างๆก็คงสามารถคลี่คลายได้ เหมือนดังกลุ่มโอรังอัสลี ไม่เคยรู้จักเส้นแบ่งเขตกั้นพรมแดนโลก ใช้ชีวิตไปตามวิถี ไม่เคยแม้แต่จะเรียกร้องสิ่งใดๆ อยู่กับธรรมชาติที่พวกเขาเรียกว่าบ้านเกิด คือผืนแผ่นดินผืนใหญ่ คือขุมทรัพย์แหล่งอาหาร คือวิถีชีวิตของโอหลังอัสลี ที่อยู่แบบวิถีพอเพียง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะก็ได้เห็นในเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะโดยการที่ให้ที่อยู่อาศัยที่ดินนะคะในของกลุ่มโอรังอัสลีค่ะและพี่ซ่อนก็เชื่ออีกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรหรือว่าเชื้อชาติอะไรค่ะเราทุกคนนะคะก็สามารถมีความสุขได้ถ้าเกิดว่าเราดำรงชีวิตแบบฉบับของเราในแบบที่มีความสุขค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นค่ะพี่ซ่อนนะคะพามาดูในส่วนของกลุ่มโอรังอัสลีค่ะค่ะและวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการใต้สันติสุขแล้วค่ะกลับมาพบได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ซ่อนขอทิ้งท้ายกับภาพธรรมชาติของพื้นที่ที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ